ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ 20 สิงหาคม 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 8 เจาะ 20 21 เน้น 24 25 เจาะ 80 84 เน้น 81 85 ชุด 3 ตัว 428 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ